เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2567 จังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายได้ประสบกับเหตุการณ์น้ำท่วมที่รุนแรง ทำให้หลายครอบครัวได้รับผลกระทบอย่างหนัก หลายพื้นที่ถูกน้ำพัดจมหายไปทั้งสิ้น ชุมชนในพื้นที่ห่างไกลต้องเผชิญกับความลำบากมากมาย ทั้งในเรื่องของการขาดแคลนอาหาร ยารักษาโรค และที่พักพิง สมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือตอนบนไม่ได้นิ่งนอนใจ เมื่อเห็นพี่น้องในพื้นที่ได้รับความทุกข์ยาก จึงเริ่มต้นโครงการช่วยเหลือและเปิดรับบริจาคเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2567 โดยการรับบริจาคเสื้อผ้า อาหาร และสิ่งของจำเป็นอื่นๆ เพื่อรวบรวมนำไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัย การเปิดรับบริจาคดำเนินไปจนถึงวันที่ 19 กันยายน 2567 ซึ่งเป็นวันที่ทีมงานจากสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือตอนบนได้เดินทางลงพื้นที่ไปยังอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด เราได้นำข้าวสาร อาหารแห้ง ยาสามัญประจำบ้าน รวมถึงอุปกรณ์เครื่องมือช่างไปมอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ทั้งนี้เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น สิ่งของที่เรานำไปช่วยเหลือไม่เพียงแต่เป็นอาหารและยาที่จำเป็น แต่ยังรวมไปถึงอุปกรณ์เครื่องมือช่างที่สามารถนำไปใช้ในการซ่อมแซมบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมและได้รับความเสียหาย ชาวบ้านหลายครอบครัวได้แสดงความซาบซึ้งใจในความช่วยเหลือที่ได้รับ ในขณะที่ทีมงานยังได้พูดคุยและรับฟังปัญหาของชาวบ้านอย่างใกล้ชิด หมู่บ้านผาใต้หมู่ 12 ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อาย หนึ่งในหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด มีบ้านเรือนหลายหลังถูกน้ำพัดหายไปทั้งหลัง ทำให้ชาวบ้านหลายคนไม่มีที่อยู่อาศัย ห้องน้ำในหมู่บ้านไม่สามารถใช้งานได้ เนื่องจากถูกน้ำท่วมขังและไม่สะอาด
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านผาใต้หมู่ 12 ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ บริเวณที่เราอยู่นี่คือบริเวณที่ได้รับความเสียหายจากน้ำป่านะครับ ที่เราเห็นซากตรงนั้นอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นบ้านของบาทหลวง หรือผู้นำทางศาสนาที่หายไปนะครับ ถัดออกมาที่เห็นกองเหล็กตรงนั้น จะเป็นโรงเรียนสอนภาษาลาหูนะครับ แล้วทางด้านขวามือทางด้านนี้จะเป็นโรงอาหาร เวลาเขามีพิธีเทศกาลคริสต์มาสหรืออะไรต่างๆ จะมาจัดโรงตรงนี้ซึ่งเป็นหลังค่อนข้างจะใหญ่ จากนั้นจะมีโบสถ์หลังใหม่ ซึ่งสร้างเกือบจะเสร็จแล้ว ชาวบ้านยังไม่ใช้เลย เกือบเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำให้โบสถ์หายไปหนึ่งหลัง หลังใหม่ หลังเก่าอยู่ใกล้กันก็หายไปหนึ่งหลัง รวมถึงบ้านชาวบ้านทั้งหมดบริเวณนี้นะครับ อีก5หลังหายไปกับสายน้ำทั้งหมดเลย มีบ้านชาวบ้านซึ่งเสียหายประมาณ 50-60% อีกนะครับ ไม่เกี่ยวกับบ้านที่หายไป อย่างเช่นบ้านหลังนู้นโรงครัว ห้องน้ำหายไปอันนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีความเสียหาย 50-60%
วันแรกที่แบบวันที่ 11 ที่เห็นบ้านตัวเองพัดไปเนี่ย โอ๊ยบ้านเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือแบบไม่นอนกินไม่ได้ นอนไม่หลับคือมีหมดเลยค่ะ คือแบบ คือทั้งชีวิตของเขาที่เขาสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเนี่ย คือมันเห็นแบบพัดไปกับน้ำเนี่ยคือแบบมันทำใจไม่ได้อะค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้ที่มาบริจาคให้กับ ชาวหมู่บ้านผาใต้ในรอบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือว่าเอกชนหรือว่าส่วนบุคคลก็ได้คือ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณน้ำใจที่มีให้กับชาวบ้านผาใต้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณนักๆนะเจ้าที่มาช่วยเหลือน้ำท่วม หาดชมพูนะเจ้าพอดีมันมี หนักๆอยู่6รายนะคะคือบ้านนี่ร้าวหมดแล้วค่ะแต่ว่าบ้านหนักๆนี่อยู่เข้าอยู่บ่ได้แล้วค่ะตีก็ไปหมดแล้วค่ะบ่เหลือหยังแล้วค่ะเหลือแต่บ้านหันน้อยเดียวอะค่ะคือตอนนี้มันบ่เหลือหยังแล้วมันไหลไปด้วยน้ำกกหมดแล้วค่ะ
ความเสียหายคือ บ้านพังทั้งหลังนะครับ แล้วก็ตึกขายของที่เป็นขายของ ตอนนี้ไม่มีที่อยู่อาศัยเลยนะครับเนาะปัญหามากที่สุดคือที่อยู่อาศัยตอนนี้เขาจะไม่มีนะครับเนาะครับคือมันติดน้ำกกตอนนี้ไม่สามารถที่สร้างได้นะครับเนาะก็ขอขอบคุณทางทีมงานนะครับที่ช่วยเหลือในการที่มามอบของอุปโภคบริโภค แล้วก็เครื่องใช้ในครัวเรือนนะขอขอบคุณมากนะครับ
นอกจากการนำสิ่งของไปช่วยเหลือในด้านปัจจัยพื้นฐานแล้ว เรายังให้ความสำคัญกับการรับฟังปัญหาที่ชาวบ้านประสบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูบ้านเรือน สุขอนามัย รวมถึงการปรับปรุงห้องน้ำที่ถูกน้ำท่วม เพื่อให้การช่วยเหลือในระยะยาวเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทางสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือตอนบน ขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุน และความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่ได้มีส่วนร่วมในการบริจาคในครั้งนี้ การช่วยเหลือเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในระยะสั้น แต่ยังเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ในการก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก เรายังคงมุ่งมั่นที่จะกลับมาช่วยเหลือพี่น้องชาวเชียงใหม่และภาคเหนือตอนบนต่อไป เพื่อฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาให้กลับสู่ภาวะปกติได้โดยเร็วที่สุด ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมแรงร่วมใจกันในครั้งนี้